เฮ้ยนี่ก็ ดึกละมืดแล้วสินะ
เรามานั่งทำอะไรกันเหรอ
ไม่รู้โอ้โหว้าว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  ไปแล้ว วิ่งเลย โอ้ไฟไหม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 ้ ก็ยังชั่วหน่อย แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเอาอันนี้ไปก่อน นี่ หัวการค้าหัวการค้า let's go อืม อืม
แล้วนายจะเอาไงต่อล่ะ จะ หาทางกลับหมู่บ้านไหม หรือว่ายังไง
อืม ผมว่านะอยู่ที่นี่ก็ อาจจะน่าเบื่ออะไรนิดนึงแต่ว่าเราก็สนุกที่เราได้ประจนภัยด้วยนะ
แสดงว่านายจะอยู่ต่อใช่ไหม
อืมอยู่ต่อก็ได้ อ๋อจริงสิ ผมไปเรียกนักสร้างมาแล้วล่ะ เดี๋ยวเขาก็คงจะมาไม่นานนี่แหละ
หมายถึงอิงอะเหรอ
ใช่ผมไปเรียกเขามาแล้ว น่าจะมาพรุ่งนี้แหละมั้งนอนดีกว่า ถ้าทำไมผมต้องติดไฟทุกรอบเลยเนี่ยไปตากฝนดีกว่า อ้อ นอนเถอะฝนตกแล้ว นอน อืม <coughs> โอ้ยยอมใครเรียกอะไรนี่ เราพูดตื่นได้แล้ว ตื่นแล้วเนี่ยเช้าแล้ว โอ้ย ไปหาใครทางนี้
อ้าวเหรอ มองไม่เห็น บุกมามีอะไร
น่าจะมาแล้วนะ น่าจะอยู่ตรงนู้นเลย ตามมา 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 ฮัลโหล สวัสดีพี่ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ <coughs> ไม่ได้เจอกันนาน ใช่ เป็นไงบ้างคลาสสิก ก็สบายดี อยู่ที่เกาะก็หาทางกลับบ้านไม่ได้ ว่าแต่เรียกพี่มามีอะไรหรือเปล่า คือผมจะให้ ไป เรียกคนในหมู่บ้านมาให้หน่อย บอกว่าให้ย้ายมาที่นี่เลย โอเค นั้นรอพี่แป๊บนึงนะ พูดเจ้านก โอ้ย ถึงสักที
นายเอาฉันมาทำอะไรด้วยเนี่ย
ออกมาเร็วเข้า ออกมา ออกมา ออกมาเร็วเข้า
เฮ้ยเกลียดชะมัดยากเลย ไหนเรียกมาทำอะไรเนี่ย แล้วใครอยู่ตรงนั้นเยอะแยะเลย
เอาไปไม่รอกันเลย ไปแล้วด้วย ไปไม่รอกันเลยดู คนเราอะ รอด้วย โอ้โห หน้าใหม่แล้วก็หน้าเก่า นี่คุณเธอ คุณเธอก็มาด้วย แค่นี้เหรอ เรียกมาแค่นี้เหรอ ก็เรียกแค่นี้แหละ ประมาณนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปเรียกมาเพิ่มอยู่ เพราะว่านี่ก็คือการ สร้างหมู่บ้านใหม่ที่นี่เลย เราว่าเราสร้างหมู่บ้านใหม่กันที่นี่เลย จะดีเหรอพี่ ก็ได้นะ เดี๋ยวพวกเราสองคนก็จะช่วยด้วย ได้ งั้น ก็ ขอให้ทุกคน นี่ไง พี่จ้างอันนี้มาด้วย นักสร้าง เอาวิศวกรมั้ง หรือว่าคนงานก็ไม่รู้ ใส่หมวก อ๋อโอเคพี่ คือว่านะ เพราะว่ามัน end of season 1 แล้วยังไงล่ะ end of season 1 เหรอ เข้าใจไหม Zankoku
อืมฉันก็ไม่เข้าใจอะไรซีซั่นหนึ่งซีซั่นหนึ่งอะไรล่ะ
ช่างมันเถอะ มากันครบเลย งั้นพวกเรามาสร้างหมู่บ้านกันที่นี่เถอะ เย้เย้เย้ผมจะเย่ด้วยเย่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  Zankoku มาอยู่ตรงนี้เร็ว
โอเคโอเคเรียกอยู่นั่นแหละ
โอเค มองกล้อง มองกล้อง มองกล้องนู้น กล้องนู้น พอไหม ก็จบไปแล้วนะครับกับซีรีส์ Minecraft เป็นเชิงเนื้อเรื่องก็คือคู่หูตัวป่วนก๊วน AU ซีซั่น1ซีซั่น1จบไปแล้ว เอามืด ปรับก่อน เดี๋ยวมีซีซั่น2แน่นอนไม่ต้องห่วง แต่ หาปุ่มไม่เจอ ช่วยด้วย โอเค นี่เปิดผิด ก็อารมณ์ประมาณบวก roleplay บวกเอาชีวิตรอดบวกอะไรประมาณนี้แหละ ก็จะมีเนื้อเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป ก็ คิดไว้ประมาณนี้นะ สำหรับซีซั่น2บอกเลยว่ามันกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ A-SIDE 4TX ด้วย แล้วก็ไปติดตามไอ้แดงด้วยนะฮะ <laughs> ไปติดตามไอ้แดงด้วยนะฮะ ก็จะเป็นอีกแนวนึง ก็จะเป็นแนวแบบโหดๆอะไรอย่างงี้ ก็ไปติดตามกันได้ ไปติดตามกันได้ แล้วก็ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย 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 เปิดหน้า เปิดหน้า <laughs>